สวัสดีค่ะ ชื่อปูค่ะ ร้านอยู่โครงการห้านะคะ ซอยห้าสิบหกค่ะ ที่ร้านขายเสื้อเชิ้ตค่ะ มีเชิ้ตสีพื้น ลายเส้นสกอต ราคาหนึ่งร้อยบาท ค่ะ แล้วก็จะมีเสื้อตีเกตสีขาว ฝั่งนี้จะเป็นสองร้อยบาท ร้านเพิ่งเปิดค่ะ ร้านจะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะ ถึงสี่ทุ่มค่ะ